จ้ามาเด้อมากินข้าวกันในวันครอบครัว สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เออ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แม่น้อยบ่ได้มีหยังหลายนะคะ มีปลายี่สกเข้มแดดเดียวนะคะ ทอดเหลืองๆ ส่ำนี้ก็พอกินแล้วเนาะจ้ะ ตำบักแครอท ใส่หัวไชเท้านะคะ ตำแครอทพริกแห้ง หัวไชเท้า มีผักบักเขือแหล่นะคะ บักเขือแหล่ของ อ่าร้านแขก แล้วก็ผักสลัด ทอดนี้ก็แซ่บได้เนาะ เมนูของแม่น้อยซ้ำนี่จริงๆนะคะ แค่นี้ก็อร่อยได้จริงๆ ลงมือลงไม้เลยกว่านะคะเนาะ กินค่ะกิน กินนะจ๊ะ ตำบักแครอท แครอท ใส่กับหัวไชเท้า อืม คันเชสเนอร์คอมเซน
Ja, maybe.
องศาติดลบ หิมะตกลงมาอีกคือ
So I talk about this
อืม
today and tomorrow can have some maybe rain. But not sure.
ปลาเค็มแดดเดียวแซ่บๆเนาะ ปลายี่สก ซื้อจากร้านแขก กินระวังกลาง อืมตอนหมองทองมันแซ่บ วันนี้วัน ที่สิบสี่เนาะวันครอบครัว พาลูกพาเต้าไปเที่ยวไสน้อ ลางคนก็ติดพันกันยาวไป ดีอยู่เนาะปีนี้ มันหยุด ได้หยุดโดน เนี่ย
Huh?
อืม พักผ่อน
Oh, I think you're up here.
อืมเหนียว ซื้อมาลองหาหกหน่วยบ่คือนำบ่ได้ มันมีหลายพันธุ์ค่ะนะบักเขืออยู่ร้านแขกวันนั้นได้ลองเบิ่ง เหนียวหลายต้องต้มซุป บ่ได้แล้วจ้ะ ยำบ่ได้เลย ปานยำอย่างหนังกระติก ผักบ่หลาย บ่ได้ซื้อของมาไว้ ช่วงนี้ก็ เทศกาลไข่อาหารเต็มตู้ ก็ได้ต้อง งดผักเจ้าของก่อน อาจารย์พ่อใหญ่บ่มีหม่องไว้อาหาร มื้อแลงนี่ละ กินบางคนเขาก็กินแต่มื้อวานแล้วนะคะบ้านแม่น้อยกินมื้อแลง มื้อวานนี่กินนั่น ปลาที่ซื้อมาฝากพ่อใหญ่ จากในเมืองกันสองคนแต่ว่าบ่ได้อัดคลิป มื้อนี้ กินเทศกาลไข่พ่อใหญ่จัดอาหารเต็มโต๊ะสิถ่ายให้เบิ่ง มา
I salad if you want.
อ่ายาฮอค่ะ เห็นแม่บ่มีผัก ผักบ่ได้ล้าง เดี๋ยวสิย่างไปล้างซะก่อน ยันแม่บ่มีผัก <laughs> แม่จมเรื่องผักปานฟังออก ซื้อมาไว้บ่ได้ค่ะตู้เย็นมันน้อย คันเป็นเทศกาลก็ต้องถอยของเราออกก่อน มันหลาย สวีเดนก็หยุดพร้อมกันกับเมืองไทยก็ดีเนาะเมืองไทยปีนี้ไม่ได้ว่าปิดวันที่สิบหกบ่ฮื้อพี่น้อง ฮอดวันจันทร์วันจันทร์จังเฮ็ดงานเด้เนาะ มื้อนี้ก็ม่วนกันนำพ่อแม่พี่น้องลูกเต้า มื้ออื่นบางคนอาจสิซ้ำอีกเนาะ เมาได้อีกมื้อนึง วันอาทิตย์ก็เอาแล้วบาด เงียงยางเงียงยางแพ็คกระเป๋าเตรียมกลับเข้ามาสู่ชีวิต ของต้อนของฝากแล้วบาดเนี่ย พอสิไปแต่มันถ้าเฮาสิไปแต่ตัน จากที่เฮาเฮ็ดงานเนาะเฮาก็ซื้อนั่นซื้อนี่ไว้ฝากผู้เฒ่า ขนไปให้ผู้เฒ่า บาดเฮาสิกลับคืนมา อืมก้างปลาตัวนี้ ก้างปลาตอนนี้อันตราย บาดเฮาสิคืนมากอะ ผู้เฒ่าก็มีปลาแดกแน่ บักพริกบักพายบักเขือบักแข้งซั่นตัว หน่อไม้ส้ม หน่อไม้นึ่ง ผักมีสีหญ้าเนาะ ปูปลาหน้าน้ำในสวนในหัว คัน ผู้ใด พ่อแม่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน หอบมาข้าวสารข้าวเจ้าข้าวเหนียว อืม อะไรเลย ก้าง ก้างแข็งมองสันมันขอโทษพี่น้องยำเข้าไปเดินเลย จะได้เนื้อปลากระพ้องกันก้างกระแข็งแข็งก้างใหญ่ ตอนนี้ทิ้งซะ บ่เสี่ยง ผู้พ่อแม่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่า บ่มีของในสวนเพิ่นก็สิมีของบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะเพิ่นสิซื้อเพิ่นสิเฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้าเนาะ ยังบ่มีสแท้แม่น้อยว่า แจ่ว คือสิบ่ขาดดอกคือสิส่วนหลายเนาะตำแจ่วปลาแดกฝีมือแม่ฝีมือ ผู้เฒ่าอยู่เรือนเฮ็ดให้กิน เฮาก็มากินต่อในเมืองเมืองที่เฮามาสร้างชีวิตสู่ชีวิต เดินทางก็อันตรายเด้อพี่น้องเอ้ยค่อยมาค่อยไปเด้อเป็นห่วง อุบัติเหตุ นี่น่ะก็ติดตามข่าวอยู่ค่ะถึงว่าบ่ได้ไปไสก็ได้เบิ่งข่าวพี่น้องทางเมืองไทยเล่นน้ำแน่เบิ่งข่าวการจราจรแน่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไสบ่มื้อวานนี่ก็เห็นในเฟซเอ่อแฟน เฟซบุ๊กแฟนคลับมันน้อยๆคนบ้านเดียวกันคนขุนหาญน่าสิคนบ้านบักดองบ่อืมหลานเดินทางมาบ้านรถเกิดอุบัติเหตุอยู่โคราชเสียชีวิตยังหนุ่มยังน้อยอยู่ยี่สิบกว่านึงนะแต่อีโตนเนาะวัยกำลังมีอนาคตหน้าตาดีดีแม่น้อยเบิ่งอยู่ในอยู่ในรูปเพิ่นเอามาลงเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะความตายแขวนคออยู่สู่บาดย่างอืมกลางเอาไปล้างอันผักก่อนจักหน่อยพี่น้องมันบ่มีผักกินพ่อใหญ่นี่นับได้เด้อว่าเราซื้อผักเนี่ยอันเราสิซื้อผักบ่หรือบ่ซื้อเราเป็นคนบ่กินผักปานใดนอกจากว่าจัดใส่จานมาในสลอกสลัดจั่งซี้นิดๆหน่อยๆเดือนหนึ่งก็บ่ซื้อผักเข้าบ้านเด้อพ่อใหญ่บ่แตะเลยก็ได้อืมอืมเนี่ยความตายแขวนคออยู่บาดย่างอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อพี่น้องอย่าสิไปนั่นนี่แต่ว่าเฮ็ดเอาเท่ากำลังเราไหวอยากกินอยากใช้อยากเที่ยวก็ได้ มันบ่แน่บ่นอนในซุมื้อนี้อิหยังก็เกิดขึ้นได้ความแน่นอนก็บ่แน่นอน ความบ่แน่นอนบัดแน่นอน มันเอาหยังบ่ได้เลย คนเฮาอยู่ในที่สูงสูงเสี้ยววินาทีเดียวร่วงลงมาบ่เหลือหยังก็มี คนเฮาบาดสิฟุก หางานก็หาบ่ได้ข้าวสิกรอกหม้อก็บ่มีเข้าใจเด้อพี่น้องแม่น้อยนี่เข้าใจคักซุมที่ว่าไปหางานอยู่ในกรุงทอกรุงเทพจั่งซี้มันลำบาก อยู่บ้านเฮาก็บ่มีหยังสิเฮ็ดเนาะดิ้นรนเข้าไปกินอดๆอยากๆโอกาสก็บ่มีเท่าเขา บัดมื้อหนึ่งบัดสิเป็นของเฮาตื่นเช้ามาผัดอันนั้นก็แล่นตำอันนี้ก็แล่นตำอ้าวแล้วดีขึ้นภายในพริบตาก็แม่นอืมมันบ่แน่เดะชีวิตน่ะเฮาสู้ซะอย่าง มันต้องมีสักมื้อล่ะเป็นของเฮาแม่น้อยคิดว่าขนาดแม่น้อยก็ยังโซตายอยู่มันเป็นของเฮาหมดล่ะแต่ว่าสิเป็นยามใดเป็นน้อยเป็นหลายอืมผักอันนี้แม่น้อยบ่ค่อยอยากซื้อดอกมันเหี่ยวไวเหี่ยวแล้วบ่แซ่บพร้อมแพงอยู่เดะนี่กอหนึ่งลางเทื่อก็สิบกว่าโคนสิบเจ็ดสิบแปดแล้วแต่ขึ้นลงเงียบเงียบบ่มีฮอดรถแล่นผ่านว่าแม่นอยู่เมืองร้างอีหลีพี่น้องบ่มีอิหยังเลยทุกอย่างหยุดการเคลื่อนไหว อิ่มแล้ว ยำข้าวบ่คัก เจ็บแขว อืม ซ้ายก็บ่ได้ขวาก็บ่ได้เจ็บทั้งสองทางเอาเลย ลิ้นเลียลิ้นเลียเลือดเตะเขากูเอา ยำบ่แหลกหรอก ก็หยั่วๆ อืม อืม ครั้งนี้แหละพี่น้องได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ